ครับสวัสดีครับนี่เจกับใช่ไหมครับวันนี้เราจะเช็คซ่อมแอร์บ้าน DAIKIN INVERTER R32 นะครับมีปัญหา ทำงานสักพักตัดนะครับ อาการเย็นน้อยหรือเช็คโค้ดไม่ขึ้น
กินน้ำก่อน
ครับขอบคุณครับพี่ ของพี่ทำงานกี่นาทีนะพี่แป๊บเดียวตัดเนาะ
ใช่
รุ่นนะ FTKQ 12 TB 2S นะครับคอยเย็นคอยร้อนก็ FTKQ 12 TB 2S นะครับ โอเคแกะไปแล้ว โอ้นี่สายกาวเบลอเลยนะพี่ โอ้ เส้นใหญ่จังเอ๊ะมันสายทีวีหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไม่ใช่สาย
อ๋อสายดาวไอ้นี่เหรอ
แฟนที่ลงไว้ให้
อ๋อ 3C เอ๊ะมันเป็นสายทีวีนะ อะไร
ก็ลงต่อไปข้างล่างให้เพราะว่าที่บ้านไม่มีสายกาวก็เลยมาต่อให้
โอเค
ยังไงพอไป
ครับผมก็ว่าอยู่มันใหญ่ๆมันสาย 3C สายเดินกล้องนะ
อือฮึ
ช่างตกใจมันใส่กาวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> โอเคนี่ตั้ง2แอมป์นะ 0.027 นะครับ ตั้ง20 แอมป์ 0.030 อ่ะวันที่เปิดแอร์เลยครับ มอเตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์นะ โอเคเสียง on นะครับพัดลมน่าจะหมุน 0.17 โอเคเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานครับ ทำงานประมาณนะ5นาทียังไม่ได้ตัด
ประมาณนั้นแหละ
โอเคขึ้น1แอมป์อยู่ โอเคครับประมาณนี้แหละครับพอแล้วครับ
ปิดนะ
ปิดเลยครับปิดรีโมทเลยครับ โอเคไม่นานนะครับประมาณ5นาทีแล้วตัดดับนะ โอเค เดี๋ยวรอรอบแป๊บหนึ่ง แล้วปิดโอเคพี่รบกวนที่ปิดเบรกเกอร์เลยครับเดี๋ยวช่างรื้อดูครับ เดี๋ยวรื้อวัดดูกัน โอเคครับเมนบอร์ดเป็นรุ่นนี้เนาะ
ถ้าเป็นช่างบางคนก็คงจะยกเมนบอร์ดไปทั้งหมด
อ๋อไม่ครับเดี๋ยวช่างก็ซ่อมที่นี่แหละ
ไม่ มีเคยให้ช่างดูอะให้
อ๋อโอเคครับช่างต้องวัดค่า capacitor นะครับตัวนี้ อ่ะวัดแล้วนะครับ กดล็อกไว้นะครับ 6.14 นะครับ
ใช่
โอเคค่าไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนค่าใหม่ โอเค เดี๋ยวรื้อ โอเคครับนี่ก็เสียบถอดสายนะครับ ตัว คอมเพรสเซอร์ตรงนี้ มีวาล์วนะครับ มอเตอร์ overload แน่นแน่นแน่น ดังตึ๊บตึ๊บเลย โอเค โอเค ส้มล่างตาล ก็ถอดสายออกมานะครับ โอเคครับ
สงสัยจะต้องเรียกมาล้างข้างล่างเนี่ย
ถอดแล้วนะครับ
ไอ้ตัวข้างล่างมันไม่โดนแดดมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ก็คือถ้าไม่โดนแดดยิ่งดีพี่
ใช่ไหม
ดีที่สุดแล้วไม่ผุ ไม่พังง่ายๆ
จริงๆเราน่าจะให้เขาตั้งไอ้ข้างๆนู้น
โอเค โอเคครับถอดค่า capacitor ตัวใหม่นะ 20.27 นะครับ
อืม
โอเค
ไอ้ตัวที่นั่นเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย16แน่เหรอใช่ปะ
เหลือ6ครับ6 กว่าเองครับไม่ได้ค่าไม่ได้ครับ
อืม
บูตไฟไม่ได้ครับโอเคครับนี่ก็เมื่อกี้นะ โอเค ซิลิโคนก็ไม่แห้งนะครับตัวนี้ แสดงว่าไม่ร้อนมาก อยู่ในร่มดี
อ๋อถ้าเกิดว่านั้นมันจะกรอบ
ครับ โอเคครับก็ใส่เข้าไปนะครับ เสียบสายให้ครบนะครับเดี๋ยว
ใส่ครบนะครับ
อ๋อ สำคัญพัดลม ช่างเนี่ยไม่ได้นะครับเนี่ย
แล้วนั่นตั้งอยู่งั้นได้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไอ้ตัวนั้นอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวช่างต้องประกอบเข้ามาครับพี่
อ๋อเหรอ
นี่เสียบสายก่อน ไม่ได้เดี๋ยวโดนใบพัดแตกงานเข้าช่างอีก โอเคเสียบให้ดีนะครับเดี๋ยวก็ครอบฝาเข้ามา เพราะว่ากลัวใบพัด โดนแตกงานเข้า โอเคครับประกอบไปแล้วนะครับ test เดี๋ยวก็ครอบฝา test อีกที เปิดเบรกเกอร์ครับ เอ๊ะตัวนี้มันเหมือนมีคราบ โอเคเสียง EV valve ดัง มอเตอร์สไลด์ดังนะ เสียงดังฟังชัดแตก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 
นั่ง
อยู่ไกลๆก็ได้ยิน
อืม
โอเค เปิดแอร์ได้เลยพี่ ครับ โอเค 0.11 0.15 รอแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดเบรกเกอร์ใหม่ วัด AC 250 โวลต์นะครับ เช็คไฟนะครับ ไฟขา1ขา2วนมาปกติไหมนะครับ โอเค มาเกือบ250นะครับ DC 50 โวลต์ วัด2กับ3นะครับ สื่อสารได้นะครับ โอเค 20 ไม่เกิน 30 โวลต์ DC หรือสังเกตหลอดไฟ LED กระพริบก็ได้นะครับนี่ ปั๊บเนี่ย ครับ แสดงว่าสื่อสารได้ ละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค 0 จุด โอเค 7882ฟรีเลยนะครับ 1 แอมป์ จะขึ้น 2 แอมป์แล้ว โอเค 2 แอมป์แล้วนะครับ เปิดใช้งาน5 นาทีตัดดับนะครับ
นานไหม5 นาทีทุก5 นาทีมันจะตัดใช่ไหม
อ๋อมันต้องไม่ตัดครับ
ปกติ มันต้องไม่ตัดใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวก็รู้พี่ โอเค ท่อ2คนเริ่มเย็นนะครับ 2 แอมป์แล้ว เดี๋ยววัดดูความร้อนอีกที โอเค เริ่ม speed ครับ จาก 2 แอมป์จะขึ้น 3 แอมป์นะ ตอนนี้ 2.4 2.6 7 8 0 9 0 3 แอมป์นะครับ speed รอบนะครับ จะขึ้น 4 แอมป์นะครับ มีความร้อนอยู่ที่นี่อยู่ 29 อยู่ เพิ่งใส่นะครับ ตัวมิเตอร์ โอเค 3.67 นะครับ บอก 5.4 นะครับ 8 จุดสูงสุด 5.4 แอมป์หรือ ประหยัดไฟก็ 3.19 นะครับ ไม่น่าเกิน 5 แอมป์นะรุ่นนี้ 12,000 BTU โอเค ความร้อนขึ้นที่ 33 จุดนี้ อากาศเย็นด้วยนะครับ ฝนตกวันนี้ ฟ้ากำลังครึ้ม โอเคนะท่อฉ่ำนะฮะ2หุ่นแล้วก็3หุ่น นี่ฉ่ำแล้วท่อ มันอากาศเย็นนะเย็นเร็วนะครับเนี่ย
อากาศเย็นก็เลยเย็นเลย
ครับเย็นเร็ว ความร้อนก็แค่นี้นะ 34.0 เองนะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นอยู่ในร่มเนี่ยวันนี้อากาศเย็นด้วยฝนตกนะครับ โอเคแล้วล่ะขึ้น4แอมป์เนี่ย เดี๋ยวรออีกแป๊บนึง
แอม
3 แอมป์กว่าอยู่นะครับ
ไม่ได้
อ๋อ เดี๋ยวต้องขยับหน่อย ติดยังเงียบนะ ต้องที่ รุ่นนี้ถ้าดังๆก็ อย่างที่ว่าละหาอะไรแง้งๆหน่อยตรงนี้นะครับแบน นี่ประมาณนี้นะครับความร้อนอากาศเย็นนะครับอากาศร้อนก็ขึ้นประมาณ40แหละ อันนี้อากาศเย็น โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน ไปละครับ